สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกครั้งนะคะในอักษรออนเลิร์นวิชาภาษาไทยชั้นป .สี่ กับครูฝ้ายนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเด็กๆได้เรียนเรื่องอักษรนำนะคะแต่เป็นอักษรนำแบบหอนำแล้วก็อนำยอออกเสียงเพียงแค่พยางค์เดียววันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่เรื่องอักษรนำเหมือนเดิมแต่ว่าจะเป็นอักษรนำอีกแบบหนึ่งที่อ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์นะคะแล้วก็ อ่านออกเสียงพยางค์แรกเหมือนผสมสระอะครึ่งเสียงซึ่งจะเป็นอย่างไรไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ มีภาพมาให้นะคะเด็กๆครูมีภาพมาให้อยากให้เด็กๆดูภาพแล้วก็อ่านออกเสียงคำนะคะว่า มีลักษณะการอ่านอย่างไรนะคะสังเกตการออกเสียงคำนะคะเด็กๆคำแรกนะคะเป็นภาพอะไรเอ่ย เป็นสถานที่ที่ไว้ขายของซื้อของกันเยอะแยะนะคะนั่นก็คือ ตลาด ตลาด อ่านออกเสียงว่า ตะ ลาด นะคะ ภาพที่สองเด็กๆต้องใช้สิ่งนี้ไว้สำหรับจดบันทึกเรื่องราวต่างๆหรือว่าใช้ในการเรียนนะคะ คำว่า สมุด สมุด เขียนคำอ่านได้ว่า สออะสะหอมออุดอสมุดนะคะเด็กๆภาพถัดมาค่ะ ของโปรดของเด็กๆนะคะ ภาพนี้ก็คือขนม ขนม และภาพสุดท้ายค่ะเด็กๆสนาม สนาม เด็กๆสังเกตนะคะ สังเกตจากคำอ่านที่ครูเขียนไว้ ตลาด สมุด ขนม สนาม จะสังเกตเห็นได้ว่านะคะ ทั้งสี่คำนี้จะอ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็พยางค์แรกของทุกคำเนี่ยจะเป็นคำที่ ผสมสระอะนะคะเป็นเสียงของ พยัญชนะตัวที่หนึ่ง ผสมกับเสียงสระอะนะคะอย่างตัวนี้ พยัญชนะตัวที่หนึ่งคือตอเต่า ผสมกับเสียงสระอะเป็นตะ ส่วนพยางค์ที่สองเนี่ยจะอ่านออกเสียงเหมือนมีหอนำนะคะ จากลอลิงลออาดอลาดหอนำเป็น ลาดคำนี้ก็จะอ่านว่าตลาด คำที่สองนะคะสมุด พยัญชนะตัวแรกคือสอเสือก็จะกลายเป็นสอเสือประสมสระอะ สะ แล้วมุดข้างหลังเนี่ยนะคะมุดมออุดมุดมีหอนำเข้ามาก็จะกลายเป็นสมุด คำที่สามขนม ขอไข่ประสมสระอะ ขะ นมเติมหอนำเข้าไปเป็นขนม และคำสุดท้ายสนาม สอเสือประสมสระอะสะนามเติมหอหีบเข้าไปกลายเป็นสนามนะคะ พยางค์ที่สองเนี่ยจะอ่านออกเสียงตามเสียงหอนำเราจะไม่อ่านว่าสนามขนม แต่เราจะต้องอ่านออกเสียงตามเสียงหอนำก็จะกลายเป็นขนมและสนาม ซึ่งคำพวกนี้เนี่ยนะคะคือคำที่มีอักษรนำที่อ่านออกเสียงแบบสองพยางค์นั่นเองค่ะเด็กๆทบทวนกันอีกสักครั้งนะคะ อักษรนำคืออะไร อักษรนำคือพยัญชนะสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกันแต่ออกเสียงเป็นสองพยางค์ก็คือตัวอย่างคำทั้งสี่คำที่ครูยกตัวอย่างให้ เด็กๆได้ดูในช่วงต้นไปแล้วนะคะ พยางค์ต้น ออกเสียงเหมือนมีสระอะผสมอยู่ครึ่งเสียง นะคะ สังเกตตรงนี้นะคะพยางค์ต้นออกเสียงเหมือนมีสระอะผสมอยู่ครึ่งเสียง และพยางค์หลังออกเสียงตามสระที่ผสมอยู่นะคะ อ่าก็คืออย่างขนมสนามสมุด ตลาดนั่นเองนะคะเด็กๆมาเรียนรู้กันนะคะว่าถ้าพยัญชนะตัวหน้าของอักษรนำเป็นอักษรสูงหรืออักษรกลาง และพยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรต่ำเดี่ยวพยางค์หลังเนี่ยพยางค์ที่สองของคำนะคะก็จะต้องออกเสียงตามเสียงวรรณยุกต์ของพยัญชนะตัวหน้านะคะ สังเกตคำในช่องตารางสีฟ้าก่อนนะคะคำที่อยู่ในช่องตารางสีฟ้าเนี่ยจะเป็นคำที่มีอักษรสูง นำอักษรต่ำเดี่ยว อักษรสูงเช่นขอไข่ชอชิงทอถุงนะคะ คำแรกขนม อ่านว่าขนม คำที่สองนะคะฉลาด อ่านว่าฉลาด คำที่สามนะคะถนัด อ่านว่าถนัด ส่วนคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ เช่นนะคะ กนก อ่านว่ากนก จรวด อ่านว่าจรวด ตลาด อ่านว่าตลาด เหมือนอย่างตัวอย่างที่ครูยกให้ดูในต้นชั่วโมงนะคะเด็กๆ ฝึกอ่านอีกครั้งนะคะ ขนม ฉลาด ถนัด กนก จรวด ตลาด เด็กๆสังเกตเห็นใช่ไหมคะ คำหน้านะคะคำพยางค์แรกเนี่ย ทุกคำเลยจะผสมสระอะ ส่วนพยางค์ที่สองของทุกคำเหมือนกันจะมีหอนำขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะต้องออกเสียงตามเสียงหอที่นำนะคะอันนี้เด็กๆก็จะต้องฝึกอ่านออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆครูก็พูดถึงเรื่องอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำเดี่ยวมา ทีนี้เด็กๆอาจจะลืมว่าอักษรสูงคืออะไรอักษรกลางมีอะไรบ้างหรือว่าอักษรต่ำเดี่ยวมีอะไรบ้างเรามาทบทวนกันสักนิดนะคะเพื่อที่จะได้นำไปใช้ในการอ่านหรือการเขียนได้อย่างถูกต้องค่ะ อักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัวนะคะได้แก่ กอไก่ จอจานดอชดา ตอปะตักดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างนะคะเก้าตัว มีเทคนิคในการจำง่ายๆค่ะเด็กๆให้เด็กๆจำว่า ไก่ แจ้ ดิ้นตายบนปาก โอ่ง ไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่งนี่คืออักษรกลางไก่ ตัวกอไก่ แจ้จอจาน ดิ้นดอเด็กและดอชดา ตายตอปะตัก ตอเต่าด้วยนะคะ บนบอใบไม้ ปาก ปอปลาและโอ่งออ่างเก้าตัวครบค่ะไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่งจำไว้แค่นี้เด็กๆก็จะจำอักษรกลางได้ว่ามีอะไรบ้างแล้วเวลานำไปใช้เวลานำไปเขียนกับอักษรนำก็จะเขียนได้ถูกต้องนะคะ แล้วอักษรสูงมีอะไรบ้าง อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัวนะคะ ได้แก่ ขอไข่ ขอขวดชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอสลา สอฤาษี สอเสือ และหอหีบ มีเทคนิคการจำง่ายๆเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆให้เด็กๆท่องว่า ผี ฝาก ถุง ข้าวสาร ให้ฉัน ผีคือผอผึ้ง ฝากฝอฝา ถุงอันนี้จะรวมถอฐานเข้าไปด้วยนะคะเพราะเสียงเดียวกัน ข้าวก็จะรวมขอขวดเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันสาร ก็จะรวมสอสลาและสอฤาษีด้วย ให้หอหีบและฉันรวมสิบเอ็ดตัวนะคะเด็กๆวิธีท่องนะคะอย่าลืมนะคะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน แม้จะดูน่ากลัวนิดนึงผีมาฝากของอะไรให้เรา แต่ว่าก็จะทำให้เราจำได้นะคะว่าอักษรสูงเนี่ยมีสิบเอ็ดตัวแล้วก็มีอะไรบ้าง แน่นอนว่าเมื่อเราจำอักษรกลางและอักษรสูงได้แล้ว อักษรที่เหลือก็คืออักษรต่ำค่ะเด็กๆแต่ทีนี้ เวลา เขียนอักษรนำเนี่ย เราก็มักจะบอกว่า อักษร อักษรตัวที่เป็นตัวตามเนี่ยก็คือต้องเป็นอักษรต่ำเดี่ยว มีวิธีจำอักษรต่ำเดี่ยวเช่นกันค่ะเด็กๆอักษรต่ำเดี่ยวเนี่ย จะคืออักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง นะคะได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือลอลอลิง วอแหวน และลอจุฬา วิธีจำอักษรต่ำเดี่ยวก็มีเทคนิคการจำง่ายๆค่ะเด็กๆเด็กๆสามารถท่องจำได้ว่า งู ใหญ่ นอนอยู่ณ ริม วัด โมลีโลก คือมีงูตัวใหญ่ไปนอนอยู่ริมวัดชื่อวัดโมลีโลกนะคะวิธีจำนะคะ งูก็คืององูใหญ่ยอหญิง นอนนอหนู อยู่ยอยักษ์ณนอเนนณตัวนี้แปลว่าที่นะคะเด็กๆริมรอเรือวัดวอแหวน โมลีโลกโมคือมอม้า ลีตัวนี้คือตัวลอจุลาและโลกคือตัวลอลิง อักษรต่ำเดี่ยวนะคะมีหลักการจำง่ายๆงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกแค่นี้เด็กๆก็จะจำได้ฝึกท่องฝึกจำจำเอาเทคนิคตัวนี้ไปฝึกจำไว้เพื่อที่ว่าเวลาต่อไปเวลาอ่านออกเสียงหรือเวลาฝึก จะเป็นเรื่องถัดไปเช่นเรื่องการผันวรรณยุกต์หรือว่าตอนนี้ค่ะอย่างเรื่องอักษรนำเนี่ยเด็กๆก็จะสามารถจำได้แล้วก็จะได้เขียนได้อย่างถูกต้องค่ะ มีอีกลักษณะหนึ่งค่ะอักษรนำ ถ้าพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรต่ำคู่ ก็คือตัวที่เหลือยกเว้นจากตัวอักษรต่ำเดี่ยวนะคะเด็กๆตัวหลังเป็นอักษรต่ำเดี่ยว พยางค์หลังจะต้องออกเสียงตามเสียงวรรณยุกต์คงเดิมไว้ อันนี้จะไม่ต้องเติมหอนำเข้ามานะคะ ดูตัวอย่างคำค่ะเด็กๆ พนา พอพานนำนอหนู นะคะอ่านว่า พะนา พอพานเป็นอักษรต่ำคู่ ส่วนนอหนู เป็นต่ำเดี่ยว เมื่ออักษรต่ำคู่นำอักษรต่ำเดี่ยว เราไม่ต้องเติมหอที่พยางค์ที่สองนะคะคำอ่านจึงเป็นพระนา เราไม่อ่านว่าพระหนานะคะต้องอ่านว่าพระนาออกเสียงตามปกติเลยค่ะพระนา อีกคำหนึ่งค่ะ ชะนิดชอช้างนำนอนหนูนะคะอ่านว่า ชะนิดไม่อ่านว่าชะนิดนะคะอ่านว่าชะนิด อันนี้ก็ต้องฝึกจำฝึกอ่านให้เยอะๆนะคะจะได้อ่านได้ถูกต้อง และ การอ่าน อักษรนำอีกลักษณะหนึ่งถ้าพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูง อักษรกลางหรืออักษรต่ำ พยัญชนะตัวหลัง ไม่ใช่อักษรต่ำเดียว กลายเป็นไม่ใช่อักษรต่ำเดียวแล้วนะคะ พยางค์หลังก็จะออกเสียง ตามเสียงวรรณยุกต์คงเดิมเหมือนกันนะคะ เช่น สภา ก็จะอ่านออกเสียงตามปกติค่ะสภา นคร ก็จะอ่านออกเสียงว่านครตามปกตินะคะ ไม่ต้องใส่เสียงหอนำแต่อ่านออกเสียงตามเสียงวรรณยุกต์คงเดิมของพยางค์หลังได้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆเมื่อได้เรียนรู้เรื่องการอ่านอักษรนำแบบที่มีเสียงสองพยางค์กันไปแล้วคราวนี้มาลองทดสอบความรู้กันสักหน่อยนะคะมาลองฝึกอ่านออกเสียงคำแล้วก็เขียนคำอ่านเนี่ยลงในสมุดนะคะเด็กๆเพื่อที่ว่าการฝึกทดสอบเนี่ยจะได้รู้ว่าที่เด็กๆเรียนผ่านไปแล้วเนี่ยเข้าใจหรือเปล่าแล้วก็ สามารถอ่านออกเสียงคำที่มีอักษรนำแบบสองพยางค์ได้หรือไม่นะคะ คำแรกนะคะเด็กๆ อ่านว่าอะไรคะ เด็กๆอ่านได้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ถอ นอ อมอ คำนี้นะคะอ่านว่าอะไรคะเด็กๆถอ นอ อมอ อ่านว่า ถนอม เด็กๆเขียนคำอ่านลงในสมุดของตัวเองด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ฝึกอ่านออกเสียงแล้วก็จดจำเสียงอ่านได้ถูกต้องด้วยค่ะ คำต่อมาค่ะเด็กๆ ต ว อา ด ต ว อา ด อ่านว่าอะไรเนาะอ่านว่าตวาดหรือเปล่าเนาะ ไม่ใช่นะคะเด็กๆคำนี้อ่านว่า ตะ วาด ต ว อา ด ตวาด โอ้ คำที่สามนะคะเด็กๆยาวนิดนึง อ่านว่าอะไรเนาะ อ่านว่าอะไรเอ่ยอ่านว่าอะไรเอ่ย คำนี้ต้องอ่านแยกพยางค์ให้ดีนะคะ อย่าอ่านแยกพยางค์ผิด คำนี้มีสี่พยางค์นะคะ แบ่งออกเป็นสองคำก่อนก็ได้ ส ง บ อ่านว่า สงบ ส ง บ สงบ ส ง เอีย ม เสงี่ยมไม้เอก เสงี่ยม อ่านว่า สงบ เสงี่ยม สี่พยางค์นะคะเด็กๆคำต่อมาค่ะอ่าสี่พยางค์เช่นกัน แยกคำก่อนก็ได้ค่ะเด็กๆแยกออกมาเป็นสองคำ คำละสองพยางค์อ่านว่าอะไรคะ คำแรกอ่านว่า อะเร็ด ส่วนคำที่สองอ่านว่า อร่อย คำนี้อ่านว่าอะเร็ดอร่อย และคำสุดท้ายเมื่อเราทำกิจกรรมต่างๆแล้วมีความสุขเราจะรู้สึก ใช่ค่ะสนุกสนาน สี่พยางค์เหมือนกันนะคะเด็กๆสนุกสนาน เป็นยังไงคะ เด็กๆอ่านออกเสียงและเขียนได้ไหมคะ มาทบทวนคำอ่านของแต่ละคำกันอีกทีนะคะคำแรก ถนอม คำที่สอง ตวาด คำที่สาม สงบเสงี่ยม คำที่สี่ อร็ดอร่อย และคำที่ห้า สนุกสนาน ค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกสนานกันใช่ไหมคะ เรียนภาษาไทย ถ้าจะเรียนให้สนุกสนาน ต้องฝึกอ่านและฝึกเขียนมากๆนะคะเด็กๆ ที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วเรื่องการอ่านคำควบกล้ำและการอ่านอักษรนำ เด็กๆ ต้องกลับไปฝึกฝน ฝึกอ่าน ฝึกเขียนให้มากๆ จะได้อ่านเก่งเขียนเก่งนะคะเด็กๆ ในชั่วโมงถัดไป เราจะเรียนรู้เรื่องอะไร มารอพบกับครูอีกครั้งนะคะ ในชั่วโมงนี้อย่าลืมกลับไปฝึกฝนมากๆนะคะเด็กๆ ชั่วโมงนี้ครูก็ขอลาจากกันไปแล้ว สวัสดีค่ะเด็กๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education